วันนี้คุณต้องนำศาสตร์นี้เข้ามาอยู่ในเทรนงานขายของคุณ อย่าบอกว่าขายอะไรก็ได้นะคะคุณต้องดูยุคดูสมัยเขาด้วย คุณต้องดึงค่ะดึงสิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้ค่ะดึงมันออกมาใช้อีกครั้งหนึ่ง NLP เป็นเรื่องจริงไม่ได้เป็นเรื่องมโนเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์เขามี paper เป็นเรื่องที่เขาทดสอบทดลองกันมาแล้วนะคะคุณไปดูได้เลยนะคะไปหาดูได้เลย เมื่อไหร่ที่สมองของคุณยินดีกับใครก็ตามหรือเมื่อไหร่ที่สมองของคุณเชื่อว่าคุณขายอะไรก็ขายได้เชื่อว่าคุณดูดเงินได้เชื่อว่าคุณคือคนโชคดีเชื่อว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่แบบว่าสร้างเงินได้มือของคุณจะอะไรแบบนี้ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝึกอย่างถี่ๆและถึงฝึกเลยฝึกพูดเลยฉันเก่งฉันรวยฉันสวยแม่งฉันดูดเงินได้มันต้องเอาถึง DNA ของเราเลยอะค่ะ จากคนมีหนี้กลายเป็นคนหมดหนี้กลายเป็นเศรษฐีคุณว่ามันเรื่องง่ายเหรอคุณว่ามันเรื่องง่ายเหรอเพราะเราเป็นคนธรรมดาเราไม่ได้เป็นผู้วิเศษอะมันง่ายเหรอมันไม่ง่ายแต่มันทำได้ไงเพราะเราไปเรียนมามันทำได้เว้ยมันเกิดจากการแค่ปล่อยสารหรือคลื่นพลังงานบนสมองเราแค่นั้นเอง คนทำงานวัวตายควายล้มทำไมไม่รวย จริงไหมทำไมรวยแล้วถึงไม่รวยอีกรวยแล้วถึงหมดครูรวยมาไม่รู้กี่รอบทำธุรกิจโรงงานลูกชิ้นมีเงินเป็นไม่รู้กี่ล้านทำฟาร์มปลาใหญ่เบิ่มมีเงินไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยล้านทำร้านอาหาร 4-5 ล้านคุณเชื่อไหมเงินไม่ต้องพูดถึงแต่ทำไมครูหมดตัวทำไมครูเป็นหนี้เพราะครูไม่รู้เลยครูกลัวอย่างเดียวไงกลัวไม่รวยอยากรวยกว่านี้จะต้องรวยรวย กลัว กลัวหมดไม่กล้าใช้ไม่กล้ามีรถเพื่อนซื้อรถโอ้ยพอแล้วกูมีกระบะกูมีนี้ก็พอแล้วกูมี4ประตูหรูพอ คิดว่าตัวเองเพียงพอนั่นมันเป็นความกลัวต่างหากลองเรียนรู้สิความกลัวมันต่างกันนะมันต่างกันมากเลยนะเรากลัวหมดมันจึงหมด นี่คือศาสตร์มันเลย เรากลัวอะไรเราได้สิ่งนั้นแหละเรากลัวเงินหมดเงินมันจะหมด นี่คือศาสตร์ที่ครูค่ะ เจอแบบถ่องแท้มาก NLP คือเมื่อพลังงานหรือจิตใต้สำนึกจิตวิญญาณหรือสมองเราอะค่ะกลั่นอะไรออกมาเยอะๆมันคือพลังงานที่ถ่ายออกมาเมื่อคนรับพลังงานนะคะ เขาจะรู้เลยนะว่าตอนนี้พลังงานครูเป็นแบบไหนเหมือนตอนนี้ที่หลายคนรู้ว่าพลังงานครูเต็มมากเหมือนหลายคนรู้ว่าตอนนี้พลังงานคุณล้นออกมาจริงๆมันถ่ายออกมาแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราเชื่อในเรื่องของพลังงานนะคะสมมุติวันนี้ครูบอกโอ้ยฉันเป็นคนตะหนีขี้เหนียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฉันเป็นคนที่แบบว่ามัธยัสถ์อดออมจริงๆไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คุณกลัวหมดเหมือนพ่อแม่เราในสมัยก่อนถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านรู้สึกว่าท่านกลัวหมดท่านจะหมด ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านจะหมดโอ้ยกูหามาได้สุดท้ายกูตายกูก็ไม่ได้ใช้ลูกกูจะใช้เอาแล้วทุกสุดท้ายก็หมดค่ะ คิดใหม่ค่ะคิดแบบครูนี่ นะเดี๋ยวโควิดผ่านไปลูกเรียนจบซื้อรถให้ลูกนะสอนลูกทำธุรกิจลูกอยากทำอะไรทำกับลูกด้วย ความคิด มันสร้างทุกอย่างค่ะไม่ใช่หุยกูตายไปลูกกูมันจะใช้เงินรู้เรื่องไหมวะเนี่ยมันจะเอาเงินกูไปถลุงหรือเปล่าเนี่ยไม่เหลือค่ะไม่เหลือจริงๆคุณปล่อยพลังงานความคิดแบบไหนคุณเชื่อครูพลังงานนั้นมันจะถ่ายออกมาล้อมรอบตัวคุณ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่ครูกำลังจะบอกคุณว่ามันไม่ได้เพ้อเจ้อไม่ได้เพ้อฝันนะคะวันนี้คุณต้องเรียนรู้ค่ะว่า NLP มันเปลี่ยนคนได้จริงๆแล้วมันจะเปลี่ยนคุณไปตลอดกาลวันนี้ค่ะถึงแม้ชีวิตเราจะรันทดถึงแม้ว่าเรายังไม่มีกินยังไม่ได้รวยมากหรือว่ายังไม่ได้มีเงินมากก็เพราะเราอะค่ะไม่เคยพูดอะไรที่มันถี่ให้สมองมันเชื่อว่าเรามีเงินมากกว่าที่เรามีคุณต้องพูดว่าคุณมีอิสรภาพทางการเงิน มันประกอบกับการขายของเทรนยุคนี้เลยนะคะ คุณต้องเป็นอิสรภาพค่ะเพราะอะไรตกงานกันเยอะเพราะฉะนั้นอะ สัญญาณจากจักรวาลบอกว่ากูจะมีอิสรภาพอิสรภาพจากอะไรล่ะการเงินสิคุณมาค่ะมาทำให้ฝันมันเป็นจริง